ไหนตีบวกหน่อยสิ เฮ้ย ไหนขอตีอีกทีหน่อยสิ เฮ้ย ตีบวกติดง่ายๆแบบนี้ รับรองเลยว่าเติมเงินกับเจ๊น้ำไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำนะครับ และนอกจากนี้นะก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะครับ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เอาละครับวันนี้ก็จะมาโชว์นะครับความรู้ในเกมนะฮะดูนะฮะว่าผมจะได้ 30 เต็มหรือเปล่านะครับ แล้วก็อาจจะมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะที่อาจจะเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้นะในการทำกิจกรรมนะครับ Initial Trial of Nerdiness นะครับก็กิจกรรมตอบคำถามเด็ก nerd นั่นเองนะครับถ้าแปลแบบง่ายๆนะฮะเกม knowledge เลยเนาะความรู้ในเกมนะครับผมอย่างอื่นมันค่อนข้างที่จะ ยากสักนิดนึงนะแต่อันนี้มันเป็นในเกมที่เราเล่นกันอยู่แล้วนะ นี่ก็เมดูซ่าก็ได้นะครับเริ่มกันเลยนะฮะ Medal of Glory นะครับ PADK MVDK นะฮะ อันนี้รู้สึกจะเป็น น่าจะเป็น Loyalty เหรอโอ้ข้อแรกก็ผิดเลยเจ๊ เอาใหม่เอาใหม่ แก้ตัวดีอีกคดีหนึ่งนะ โอ้เมื่อกี้แม่งทรงอย่างดีเลยโอ้โหแม่ง ข้อแรกก็ผิดเลย อาการหนักมาก อ่ะเซเลน investigate เซเลนรู้สึกจะไว้มาร์คถ้าจะไม่ผิดนะครับนะเป็นไง following undead ก็ holy อ่ะ ตึกตึก รู้สึกจะอันนี้นะ บวก4นะครับคือไม่ 100% ตีบวกไม่ 100% Holy ก็ Shadow นี่เป็นไงชิวๆนี่ Chatting เหรอ จะเซนอีโมจิ อันนี้ Lovely Pontella ก็ รีเบคก้า นะครับ Range ใช่ไหมโจมตีระยะไกลเด็กนะครับ โอ้เล่นสไนมาตอบไม่ได้แย่มาก support นะครับโซฮีนะฮะ buff ดูดเลือดนะครับ วันจันทร์นะครับ Extreme นะฮะ Mix ก็คือ Truth นั่นเองนะสีขาวขนนกสีขาว Time Space นะครับ Pattern Horn อยู่ได้ 30 วิเป่าแต่เป่าแต่อันนี้ง่ายๆนะครับ โจรนะครับมาล็อกเลยนะครับ กิวโจรอยู่ไหนนะฮะ ไฟก็น้ำนะครับโหนี้ง่ายส่งมาง่ายเลยนะฮะ Cogwheel นะครับ What is the cogwheel usage นะครับก็ enchant skill and status นั่นเองนะครับ เซต โอ้โหเผ่านี่ผมจำไม่ได้ครับผมขอใช้นี่แล้วกันนะ ครับ Intimidally นะครับก็คือ เผ่า Intimidally นะครับ Recovery การนางเงือก มีเซียเหมียวด้วยโอ้โหunwanted ก็ จึกจึกจึก เยอะเสียย่อยได้ไหม อ๋อไม่ใช่สิ น่าจะเป็น clear modify เป็นไง ยังแม่นอยู่นะครับ Key Solomon come from รู้สึกจะ Underworld อันนี้นะครับ จำได้อยู่ How many collection guild quest guild ก็ 3 รอบนั่นเอง ที่ส่งของเนาะโหอันนี้อะไรวะจำไม่ได้ว่ะ Defense เนาะ ขอใช้นี่แล้วกัน Time Space นะ Defense Time Space ใช่เหรอวะ Elite โหอะไรวะเนี่ย รู้สึกจะ Love Come First ป่ะ โอเค ใช้ได้อยู่ Merchant ก็ Alberta นะครับ Which material ที่ใช้ในการย่อยอันนี้ได้ blue นะครับ ย่อยการ์ดเขียวแต่ก็ได้เศษฟ้าเนาะ most powerful ก็สีส้มหนึ่งม่วง อันนี้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ Repair ชุดเกราะ รู้สึกจะ Cranium นะ ใช่ไหม เนี่ยชุดเกราะนะครับ Redeem with Scaffoelder นะครับ อะไรอ่ะอันนี้อ่ะโหไม่รู้ว่า ขอใช้แล้วกัน Sky ใช่ไหม Sky not change when you combine cock skill ที่ไม่เปลี่ยนก็คือ เกรดนั่นเองนะครับ มีลังเลนิดนึงเมื่อกี้ New member ก็ new member ไง you welcome อ่ะ ใช่ไหม โอ้โห ที่เหลือก็ชิลแล้วนะครับ What is the name นะ อันนี้รู้สึกจะเป็นคูลินะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะใช่ป่ะคูลิแอนเพื่อความชัวร์นะครับใช้อันนี้ก่อน base level นะครับ ก็ได้ status point ไงเป็นไงครับผม 30 แต้มเต็มนะฮะ โหมีคนได้ 13 คนที่ 12 คนที่เขาตอบถูกเหมือนกันนะ เร็วกว่าผมด้วยนะ ไม่น่าเชื่อนะครับ เป็นไง บอกแล้วนะครับ เรามันเด็ก nerd อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ นะ trick เล็กน้อยก็คือแบบจะไม่ใช้ตัวช่วยตรงนี้นะครับ ใช้ได้นะ ก็เน้นเป็นโหมดแบบเกม knowledge นะครับ มันทำให้เราตอบได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้ครับ